สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สิบค่ะ ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคาม จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนและแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำ ที่ห้องประชุมสันลัดโรงแรมตักกศิลาค่ะ จังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดการทำแผนและแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ
โดยมีนายวิทยาคงแหลมผู้อำนวยการส่วนการจัดการคุณภาพน้ำอากาศและเสียง สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สิบ พร้อมด้วยนายกมลสิทธิ์กิ่งเพชร ชูพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ
ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องระดับจังหวัดระดับอำเภอ เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน โครงการชลประทานมหาสารคามโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพัฒนา
ครับ
ลุ่มน้ำเสียวใหญ่ และการประปาส่วนภูมิภาคสาขามหาสารคามเข้าร่วมค่ะ
ครับสำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการที่จัดขึ้นในเทื่อนี้ครับน้องกวางก็เพื่อเป็นการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาควบคุมคุณภาพของน้ำในพื้นที่เป้าหมายครับในปีงบประมาณ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมหลักๆก็ประกอบไปด้วยการรวบรวมแหล่งกำเนิดมลพิษ ติดตามตรวจสอบคุณภาพของน้ำในแหล่งน้ำเป้าหมาย เพื่อบ่งชี้ปัญหาและสาเหตุ การประชุมหารือร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง และการจัดเฮ็ดแผนและแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณภาพของน้ำในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม
ค่ะ
รวมถึงการประชุมรับฟังความคิดเห็นต่ออ่าเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณภาพของน้ำในพื้นที่นะครับ ซึ่งพื้นที่เป้าหมายที่จะฟื้นฟูคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำเป้าหมายนี่ได้แก่แม่น้ำซีคลองสาขาพื้นที่อำเภอโกสุมพิสัย อำเภอเชียงยืน อำเภอกันทรวิชัย อำเภอเมืองมหาสารคาม และลำน้ำเสียว รวมไปถึงพื้นที่อำเภอบรบือ และอำเภอวาปีปทุมครับน้องกวาง
ค่ะ